สวัสดีครับ ผมบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดงคือเก่าครับ มื้อนี้มากับพี่ศรีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
อ้ายกับบ่าวโตนะครับ เพิ่นก็ไปคนละแก่ละฝั่งครับ น้องเมย์น้องไอก็ไปอีกคนละฝั่งครับผมพี่น้องครับ ต่างคนต่างแยกย้ายกันหาครับผมพี่น้อง หน่อไม้มันก็เริ่มอึดไปนำแน่ครับ ช่วงนี้ก็ฝนพอตกลิ่นๆ ครับผมพี่น้อง รินพอไล่ๆ นี่แหละครับผมพี่น้อง บ่ได้ซุ่มพอได้ให้หน่อไม้เกิดจ่อยครับผมพี่น้องครับ แต่ว่าทางอื่นก็ตกอยู่ครับผมพี่น้อง ตกแฮงเติบนะครับ มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่นะครับผม เดี๋ยวจั่งใดรอติดตาม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานนี้ด้วยครับ ไปดูไปลุ้นนำกันครับ ครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยเห็นหน่อแรกแหกหมานครับนี่ สิมนครับบัดนี้ สิมน สิมน โอ้ หอยผู้ใดมาหาก้อนนี่ สองแหนงครับ สองเตา สาม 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 สอง สาม สอง สาม สอง สาม หนึ่ง สอง พี่น้องครับ
เด้ แหนงทางนี่ก็งามอยู่ตัวละ งามอยู่เด้
สาม สี่ ทางพุ้นมีบ่พี่ศรี
มี มี มีจ้ะ
ด้านสวยๆ เลยบ่
เออ อันสูงๆ เหมือนที่เอาโลด เอาไปเอา
มันสูงมันบ่งาม
บ่งาม หักมาเด้อ ไปเอา นี่
โอ้ย ขอนแม่พี่ศรี
เออ นั่นล่ะขอนมัน
นี่ ขอนอ่อนนี่
นี่เอามีดปาดเอาเด้อนี่นะ นี่มาเอานี่ นี่มาปาดเอานี่ นี่
สับออกไหม ฮะ สับเนี่ย สับออกมาเนี่ย
สับจังได๋มันสิบ่งาม
ขอมันตัวนี้ โอ้ บ่แม่น
โอ้ย เดี๋ยวบ่ลงมาเบิ่ง
บ่เห็นดอก ถ่ายรถ หากรถ ขอ อู้ ขอมันอ่อนคักเนาะ มันสัด
อ่อน
มันสัดแล้วมันออก มันอ่อน
โอ้ย อันนั้นปาดเอา เอาบ่ได้ อย่ามันซ้ำอ่ะ
นี่เด้ นี่ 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 หักเอาเนี่ยนี่
เอาไปก้อนนี้เนี่ยมันง่ายนี่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ขอลุงๆ มัน
ได้บ่ หักเอาโลด
มันบ่ได้ขอตันมันนะ
นี่บ่ นี่บ่
นั่น เตรียมเขาแล้ว
เตรียมเขาแล้วล่ะ สับเอาโลด ได้แล้วบ่ โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง
นี่เอาไปเอาขอมันเอา เอ้า
นี่ดิแหนงหนึ่ง
นี่บ่
โอ้ น่ะ ข้างล่างแดงๆ
ใช่
ซื่อนั่น อุ้ย
นี่
นี่
อ๋อ โอ้ย มันก็น้อยๆ นึงเนาะ
ก็บ่น้อยปานใดแต่ว่าน้อยปานใด
ของ
เป็นจั่งใดให้หน่อไม้ไหม้หม้อ
มันหน่อยหลาย
หน่อไม้เป็นโลปอกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้ไหม้หม้อ
เป็นโลกระทั่งเปลือกมันดอก
บ่แม่น
มันหน่อยหลาย ต้มก็ใส่น้ำเอิ้นน้อยๆ เอิ้นหนึ่ง
เฮ็ดไหม้หม้อว่าซั่น
ข้าแต่ขายของอยู่ ขายเพิ่น ข้าคุยเพิ่นได้นอน ข้าคุยเพิ่น ข้าคุยเพิ่น คันแม่จันบ่มาว่า เว้าเรื่องหน่อไม้ก็บ่คิดฮอดดอก ดี เว้าเรื่องหน่อไม้
แต่ทนบ่ คนบุ่มๆ ขึ้น
เกือบได้ทิ้งฮอดหม้อ โอ้ย มีเลือดอยู่กับบ่ขี้
กันย่างข้ามน้ำครับพี่น้อง อีกสี่ก็ย่างข้ามน้ำ น้ำเพียงแอว มันเป็นบวก ข้ามฝั่งครับผมพี่น้องครับ มาฝั่งนี้สิโชคสิหมานบ่ครับผม อันนี้ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งครับ ไทยลาว บ่ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตยากพี่น้อง <laughs> อาปาด อื้อหือ
จะสาวเนาะ
ได้แบบนี้นี่ไหมพี่น้อง
จะสาวเนาะ
อาปาด เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
เอาจ้ะ โอ้
โอ้ย
กำลังสิเอาขอลุง
ไม่ทัน ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
พอลูก นี่ โอ้ ขี้ดินไงทวนๆ เลยครับ โอ้ ขี้เถ้าใหม่ๆ ไงตะปึดตะปือ ใช่แล้ว หมดแล้วบ่
เกิดอยู่ในนี้แล้วจ้า
พี่น้องครับ โอ้ย ข้อบักยาว
สามารถ
โอ้
นี่นี่นี่
เป็นตัวนะ อู้ นี่ นี่ นี่
ใช่
นี่ นี่นี่
เฮ้ย
มันก็สิเอาได้ โอ้ ปลายหักจ้อย
ใส่ โอ้
นี่ดิ
เอ้า เอาลงใส่ ปวดเอา โอ้ย
เห็นอยู่บ่ นี่ครับ ได้กำหนึ่งครับผม พี่น้อง กอนี่ครับ อุ้ย มีแต่งามๆ ขึ้นใหม่ๆ
เลย
ข้างใน ข้างใน
นึกว่าจะไม่ได้แล้ว
แม่นๆ ยื้อเอาเลย อุ้ย
เจ้าข้างในไปนอน
งามๆ เลยพี่น้อง
เป็นหน่อมัน
แม่น พี่ โอ้ย พี่น้อง ปืด พี่ ขออ่อนๆ ข้ออ่อนๆ เลยครับ พี่ หลายอยู่เด้ พี่สี หลายอยู่ หลายอยู่ เอาเด้อ
โอ้ย
น้อง เออ โอ้ย ตาย น้ำ มันหกหม่องบ่าวบอยเอาบ่ได้พี่น้อง มันบ่มีหม่องอันนี้ ถิ่มไปพี่สีแล้วเอา
มันหกเอาจงไว้
มันหกจงไว้ให้ พูดนะ เอ้า เพิ่งออกไป อย่าเพิ่งออกไป จกไปเรื่อยๆ จกไปเรื่อยๆ เอา
จกเรื่อยๆ ก็เป็นกำเดียวออกมา วางไว้ให้ก่อน
เสร็จละ หมดแล้วบ่พี่น้อง จกไปเรื่อยๆ ใช่แล้วพี่น้อง หน่อหนึ่ง อู้ หน่อนี้คือหนีบคักแท้ เอาบ่ได้ บ่เอาดอก มันเอายาก โอ้ หน่อนี้ หน่อนี้สิเอาได้บ่ครับ อืด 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 โอ้ย หนาม หนามผักกอก หนามผักกอก กอนี้บ่ทันมีผู้ใดต้องเด้ แต่ว่าคันมันเกิดนี่ อุ้ยเนาะ ก็สิหลายคัก มันหาก็สิออก
ดูด้วย อ๋อ
อันนี้มันบ่งาม
เลยเข้าไปนะ หักบ่หักอะ
ซุมมันสิแตกขึ้นมานี่แล้วนี่ ซื่อนี่ สีสั้นสากหลาก หมดแล้วละ เอาอันนี้ละ เอาจะหามือรุ่น <laughs> ควรทวนทวน
มันเป็นแหนงใหญ่ๆ นั่น
ใช่
ที่จับเอานั่น หักมันสั่นๆ จังซั่นติ
เดี๋ยวมันสุดนี่ซ้ำนี่
โอ้ย จะเสียดายแท้
จักเดี๋ยว ครับ อีกหนึ่งอันครับ หนึ่งอันสวยๆ ครับ ขออ่อนๆ ครับผม หักเอาขอเอาบ้องน้ำครับ บรรยากาศข้างซ้ายมือครับ เซขาด นี่พี่น้อง เดินเซขาดครับ เซขาดเพราะว่าหยังพี่น้อง เลิกครับ เซขาด ปกติน้ำจะไหลมาแต่พุ้นครับ แล้วก็โค้ง โค้งไปโซนนู้นครับ โค้งไปโซนพุ้นครับผม แล้วก็โค้งป่าอุ้มนี่ครับ โน่นนี่ก็โค้งหลบมาครับ แล้วก็โค้งหลบมานี่ ก็จั่งสิลงไปจั่งซี้ครับผม มานี่ ปกติตรงนี้มันจะเป็นหิน เป็นดินครับ เป็นดิน วันนี้น้ำมันทางมาแต่พุ้นครับ ทางตรงมาเลย วันนี้เขาก็เลยเอิ้นเซขาดครับ ตรงนี้ครับผม โอ้ย แน่นอิงติ่ง แน่นอิงติ่ง
สิบ่ได้
โอ้ย แน่นอิงติ่ง บ่ได้ดอก เหง้ามันน่ะ มีสองอัน เบิดกอ มีสองหน่อ ครับผมพี่น้อง โอ้ย หูขบขบ สองแหนง เออ มันละไป มันละไป ครับ ปาด อุ้ย มานะขวัญนะ ไผก็บ่มาเอา เพราะว่าเขาว่าคิดว่ามันจะไม่มี ยาวเสียกเรียกเลย ยาวเหมือนคนหาเลย นี่ครับผม ป๊าด ปี๊ด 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 อึ๊บ ใส่กะต่าก่อนพี่น้อง ใส่กะต่าก่อนนะครับ แบบยาวเลยครับ เดี๋ยวก่อนพี่น้อง ครับ มีอีกไหมเอ่ย สองแหนง ออกสองแหนงบ่พี่น้อง โอ้ อย่าว่าอ่อนเด้อนี่ อ่อนบ่พี่น้อง อ่อนอยู่ครับ เอาบ้องครับ เอาบ้อง สองแหนงครับ สองแหนง สามแหนง โอ้ย อวบอวบเลยครับพี่น้อง สองอัน สองสามอันเนี่ย ป้าพอ อันนี้หักเอานี่ก่อน แหนงตามันตรงนี้ แหนงตามันสวยอยู่ ก็เลยหักเอา ครับ เบิ่งสองแหนงนี่พี่ สองแหนงนี่งามงาม อวบอวบเลยนะ พี่ 3210 โอ้ย พี่ครับ อันนี้ให้งาม พี่ โอ้ย นะครับผม สองอันครับ ย่างจนวิน ครับ โอ้ย พี่น้อง หาหน่อไม้มื้อนี้อึดคัก ข้ามฮอดฝั่งครับ ข้ามฮอดฝั่งมาหา แต่บ่มีปัญญา ฮะ ข้ามแล้ว แม่น ครับผมพี่น้อง อึบ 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 ข้ามน้ำข้ามฝั่งอีกก่อนครับมื้อนี้ โอ้ย หน่อไม้อึดคักครับผมพี่น้อง มื้อนี้แดดหลาย แดดแต่ละแดด แดด แดด มื้อใดมื้อบ่ครับ มื้อโชคดีกะเข้าสองสามกอก็ได้หลายครับ มื้อบ่หมานกะบ่หมานคือมื้อนี้ล่ะครับพี่น้อง เมื่อยครับ เจ๊กำลังมาครับ มื้อนี้พาเอื้อยลาวย่างเลาะ พาสปอร์ตคืนเขาแล้วบ่ล่ะ ฮะ พาสปอร์ตเอาคืนเขาแล้วบ่ <laughs> สิข้ามมาฝั่งเจ้าของกับพาสปอร์ตข้ามคืนเขาเจ้าแล้วบ่
เฮ็ดพาสปอร์ตก็ยังว่าสิมีรถนำเที่ยวเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับพี่น้อง จะพาไปฮอดรถครับผม หนึ่งแหนงครับ โอ้ย ใต้ ใต้ โอ้ย หนึ่งแหนง สองแหนง หนึ่งสองแหนง แล้วอันนี้ใหญ่อยู่นี่ นี่ แหนงบักยาวเลยครับ แหนงบักยาว ได้ก็มาได้อยู่ฝั่งเจ้าของอยู่แล้วพี่น้อง หน่อไม้ เอ๊ะ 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 เสียจะมาเบิ่งกอนี่ อาญะอยู่พญายศบ่เขา เอ้ย อุ้ย แดงใจวายว่ามันมาสักไว้สักไว้ เปิด พุ้นน่ะ โชคดีครับพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ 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 ซากลากอยู่กอเดียว อุ้ย เป็นสิบเป็นซาว หนึ่ง สอง สาม นับก่อนครับ สี่ ห้า หก เจ็ด พุ้น คนหักไว้บ่ แปด เก้า 10 โลด 11 ครับ 12 โอ้ย 13 14 15 มันขิงพี่น้อง ขิง ขิง 16 โอ้ พี่น้องเอ้ย เป็นไง อ๋อ 17 ครับ อุ้ย โอ้ 18 พี่น้อง 19 19 แล้วครับผมพี่น้อง หาหน่อ 20 ก่อน <laughs> นี่ โอ้ นี่เด้ 20 นะ ได้ 20 เนี่ยงามๆ เลยพี่น้อง ยังสวยครับ อุ้ย ครับผม งามๆ เลยพี่น้องเลย คนบ่เข้า คนบ่เข้า โชคดี โชคดี แล้วบ่จกเอาบ่จ๊ะ แล้วบ่จกเอาบ่จ๊ะ โอ้ย ถ้าสิมาได้ก็มาได้อยู่หม่องฝั่งเจ้าของเนาะ หันย่างอ้อมทีบอยู่ก็บ่ได้พี่น้อง พี่น้อง สามสี่แหนงเลยครับ พุ่นพี่น้องผม โอ้ สี่อันครับ สี่อัน สามแหนง สี่แหนง มันขึ้นมีไหมครับ หน่อนี่ก็มี หน่อนี่ก็มี หนึ่งอันครับ สอง สาม งามอยู่พี่น้อง อุ้ย สี่ครับ สี่แหนงงามๆ ครับผม ครับผมพี่น้องครับ สรุปผลงานมื้อนี้ครับ โอ้ย หาหน่อไม้เปรตตายครับกับพี่สี เบิ่งเนี่ยพี่น้องครับ สองคนนี่นี่ครับ อันกี้ให้หาอยู่ในยามน้ำเอื่อยพุ่นครับ <laughs> อันอยู่ก็ อันบ้องมันครับพี่น้อง ขอมันบ้องมัน นี่เดี๋ยวบ้องหนึ่ง
สิหายจังใด
นี่พี่น้องบ้องหนึ่งอ่อนๆ เลยครับนี่ ตรงนี้ อ่อนๆ เลย ครับผม คลิปนี้นะครับ บ่าวบอยกะสิขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่เฮาดินถิ่นอีสาน สามีอีสานพาเลาะ บ่าวตุ๋ยอีสานบ้านเฮาเด้อครับผม ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วครับผมพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อ อีกมื้อสองมื้อสามมื้อสี่มื้อ <laughs> มื้อนี้กะสิขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ออกเมียแล้ว ออกเมียแล้วครับผมพี่น้อง เมื่อยหลาย เหงื่อแตกสดๆ เพิ่นขับรถเขาเจ้ามาหาหน่อไม้ก็มีครับผมพี่น้อง สองสามสี่คัน